สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะคือโฉมหน้านะคะ ผู้ร้ายค่ะที่นิวเฝ้ารอมานานแสนนานนะคะว่าเป็นผู้ร้ายเป็นผู้ใดนะคะ ที่แอบนะคะทุกเช้าเนี่ยจะแอบมาถ่ายหนักเอาไว้ที่กระถางต้นไม้ของนิวนะคะ ดีปีนี้นิวไม่ได้ปลูกอะไรเพราะว่าจะเดินทางกลับเมืองไทยไปเที่ยวช่วงหน้าร้อนค่ะ แต่เผอิญมาเจอนะคะ ได้เจอหน้าตาของผู้ร้ายข้ามรั้วนี่เองค่ะ เป็นแมวของเพื่อนข้างบ้านค่ะ เพื่อนบ้านนะคะ นางจะแอบมาทุกเช้า ตอนแรกนิวก็ไม่แน่ใจว่าใช่แมวของเพื่อนบ้านหรือเปล่าเนาะ แต่ก็แบบจับไม่ได้คาหนังคาเขาสักที พอมาเช้าวันนี้เจอค่ะ โป๊ะแตกค่ะ มาเจอคุณเธอกำลังนั่งแบบว่าระบายความทุกข์อยู่ที่กระถางต้นไม้ของนิวค่ะ ดูโฉมหน้าของนางนะคะ